ห้าข้อเตือนใจให้ใจสงบและมั่นคง ใครมีแสง ย่อมมีคนจับตามอง จงอย่าหยุดเติบโต เพราะเสียงที่ไม่สำคัญ ข้อแรก ธรรมชาติคือที่พักของใจ แค่ได้มองต้นไม้ ฟังเสียงลม มองท้องฟ้า มองภูเขา มองดอกไม้ใบหญ้า มองแม่น้ำ มองทะเล ดูสายน้ำที่ไหลเย็น ก็เหมือนได้พักจากโลกวุ่นวาย ข้อที่สอง จงอย่าใส่ใจกับคำนินทา เพราะคนที่ไม่สำคัญ ไม่มีใครพูดถึงหรอก ข้อสาม ถ้าเราไม่ดีกว่า เขาคงไม่พูดถึง ฉะนั้น การพูดถึงแปลว่า เรามีคุณค่า มีบางอย่างที่เขาไม่มี เขาจึงหาแนวร่วม เขาจึงพูดถึงเรา ข้อที่สี่ จำไว้เสมอว่า คนที่ถูกพูดถึง มักเป็นคนที่มีแสง เพราะแสงมักทำให้เงาเคลื่อนไหวเสมอ และข้อสุดท้าย จงอย่าปล่อยให้คำพูดไร้ค่า ของใครบางคน มาหยุดการเติบโตของคุณ จงเดินต่อไปในทางของคุณอย่างมั่นใจ และจงเป็นตัวเองให้ดีที่สุด พึงรู้เสมอว่า คนมีแสง ย่อมมีคนจับตามอง ย่อมมีคนสนใจ เขาจึงพูดถึง ฉะนั้น อย่าหยุดเติบโตเพราะเสียงที่ไม่สำคัญ